สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องค่ะ แต่สำหรับองค์นี้เป็นองค์ที่อิ่มเก็บไว้ใช้นะคะ แล้วที่ทำคลิปเพราะว่ามีเรื่องเล่า เนื่องจากว่าจริงๆแล้วองค์เนี้ยอิ่มได้มาเมื่อประมาณต้นปีนะคะ ก็คือประมาณมกรา แต่ว่า อย่างที่อิ่มเล่าก็คือมีพระที่ไม่ได้ทำคลิปเนื่องจากช่วงต่อๆมามันมีคลื่นความร้อนแล้วอิ่มไม่สามารถทำคลิปพระในห้องได้เพราะว่าห้องอิ่มมันร้อนจัดนะคะ ทีเนี้ยตอนเนี้ยพอถึงเวลาที่จะทำคลิปนะคะ ก็เลยทำแล้วก็ เล่าเรื่องนะคะ ให้ฟังนะคะ ซึ่ง อาจจะเป็นเรื่องอัศจรรย์ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ แต่ที่เล่าให้ฟังแล้วก็เผื่อใครจะ ดูคลิปเนี้ยเป็นแบบว่าพระสมเด็จหลวงปู่หินนะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังหลวงปู่หินนะคะ พิมพ์พระจุฬามณีเจดีย์นะคะ แหวกม่านนะคะ คือพิมพ์นี้นะคะ ที่ทันหลวงปู่หินซึ่งเป็น ผู้สร้างนะคะ ผู้เสกนะคะ หลวงปู่หินวัดระฆังเป็น อาจารย์ของหลวงปู่นาควัดระฆังนะคะ ก็มาให้ดูพิมพ์นะคะ แต่ว่าเป็นองค์ที่ยังไงอิ่มก็ต้องเก็บไว้ใช้เนื่องจากว่าการได้มาขององค์นี้นะคะ มาพร้อมกับการตื่นรู้นะคะ คือการ Awakening นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่า มันเป็นกลียุคนะคะ เพราะมันจะเปลี่ยนผ่านขึ้นสู่มิติ คือโลกใหม่นะคะ คำว่าการขึ้นสู่มิติใหม่อะมันต้องมองในเชิงเป็นวิทยาศาสตร์ผสมกับไซไฟก็คือ คล้ายๆกับ หนังแฟนตาซีหน่อยๆนะคะ ดังนั้น เรื่องเล่าเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณ แต่ที่ผ่านมาอิ่มก็ได้เล่าให้ลูกค้าอิ่มฟังเป็นการส่วนตัว แล้วคนก็ได้รับทราบกันมากแล้วนะคะ แล้วก็พิมพ์เคยพิมพ์ไปในไทม์ไลน์หรือเปล่าไม่แน่ใจในไลน์ส่วนตัวของอิ่มนะคะ แต่ว่าที่เคยเล่าให้ลูกค้าฟัง แล้วส่วนที่แชทคุยกับลูกค้ามันออกไปสู่คนในหลายๆกลุ่มซึ่งเขามีวิธี การดักฟังอะไรของเขาสักอย่างนะคะ ซึ่งตรงนี้อิ่มบอกมาตลอดว่าไม่ได้มีปัญหาในการเผยแพร่ความรู้ เพราะ เราก็ทำมาเป็นวิทยาทาน 10 กว่าปีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการตื่นรู้ แล้วมันก็เป็นหน้าที่เราในการ ทำเรื่องการตื่นรู้นะคะ ก็คือไม่ได้มีปัญหากับการที่อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นเรื่องดักฟัง ซึ่งเกิดขึ้นจริงนะคะ จากในแชท ไลน์อิ่มหรือในแชทต่างๆอิ่มมาตลอด 10 กว่าปีเนี่ยค่ะ มันมีการดักฟังเกิดขึ้นก็คือการที่อิ่มจะคุยคู่สนทนาแค่2คนมันไม่ใช่ไง แต่มันไปสู่ หลายคนหลายกลุ่มต่างๆแล้วก็แพร่ไปต่างๆเนี่ยเป็นมานานนะคะ ซึ่งบางอย่างอิ่มก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าอิ่มก็ไม่ได้มีความลับอะไรที่พูดในแชทบางทีมันเป็นการพูดเรื่องทั่วไปพูดเรื่องคุยเรื่องทั่วไปซึ่งเป็นเรื่องที่อิ่มก็ไม่ได้ปิดบังอะไรมันบางอย่างมันอาจจะดูเป็นส่วนตัวแต่ไม่ได้ปิดบังอะไรขนาดนั้นเพราะว่าถ้าคิดจะปิดบังจริงๆอิ่มจะไม่ได้พูดอะไรออกมาแต่แรกอยู่แล้วนะคะเพราะอิ่มเป็นคนที่ไม่ได้เคยไปไว้ใจอะไรใครนะคะต่อให้จะคุยหรือรู้จักกันอยู่สองคนก็ไม่ได้มีความไว้วางใจคนได้ขนาดนั้นแต่สิ่งที่คุยอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นความรู้ทั่วไปหรืออย่างการที่อิ่มคุยกับลูกค้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ขึ้นสู่มิติที่5หรือ 5D นะคะแล้วก็เกี่ยวกับการตื่นรู้เลยนะคะการตื่นรู้ที่เขาพูดกันง่ายๆในภาษาศัพท์สมัยนี้ก็คือ Awakening นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจก็ไม่ใช่ปัญหานะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่1มันผสมทั้งเรื่องของธรรมะ ทั้งวิทยาศาสตร์ทั้ง เหมือนกับหนังไซไฟดังนั้นมันต้องใช้วิจารณญาณเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัจจตังนะคะ งั้นก่อนที่จะเข้าเรื่องว่าอิ่มเจอเรื่องอัศจรรย์อะไรเกี่ยวกับพระองค์นี้ซึ่งคลิปจะยาวมากนะคะอิ่มจะให้ดูนะคะว่าพระสมเด็จนะคะพิมพ์แหวกม่านนะคะวัดระฆัง ที่เป็นพิมพ์ พระจุฬามณีมหาเจดีย์นะคะซึ่งอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็คือพิมพ์นี้นะคะ สำหรับ พระเจดีย์นะคะจุฬามณีนะคะ อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งเป็นที่เก็บ พระเขี้ยวแก้วนะคะและ พระเกศนะคะก็คือเส้นผมแล้วก็ฟันนะคะภาษาชาวบ้านเรานะคะของพระพุทธเจ้า สมณโคดมก็คือเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ เนื่องจากต้อง ย้ำต่อท้ายเนื่องจากว่า พระพุทธเจ้า ใน จักรวาลเนี่ยนะคะมีมากมายมหาศาลอยู่ใน มิติต่างๆนะคะอยู่ใน โลกต่างๆดวงดาวต่างๆมีทั้งพระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพระพุทธเจ้าอีกนะคะแยกกันไป ดังนั้นเราก็จึงต้องบอกชัดเจนว่ามีอะไรเกี่ยวกับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และก็ไตรภูมิพระร่วงนะคะซึ่งเป็น เรื่องเกี่ยวกับจักรวาลไตรภูมิที่พุทธศาสนาเราอ้างอิง อิ่มก็ใช้จักรวาลไตรภูมิในการอ้างอิงแต่ มันไม่สามารถที่จะเชื่อข้อมูลได้ทั้งหมดเนื่องจากว่าเราต้องมองว่าจักรวาลนะคะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาดังนั้น ข้อมูลมันจะอัปเดตตลอดใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็คืออิ่มต้องบอกว่ามันเป็นคลิปที่ยาวแต่อิ่มจะเล่าเรื่องให้ฟังนะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจต่อไปก็ไปดูที่อิ่มพูดถึงเรื่อง การตื่นรู้เทวดามนุษย์ต่างดาวหรือเกี่ยวกับพุทธและจักรวาลเมทริกอะไรต่างๆซึ่งอิ่มทำมาเป็น10กว่าปีนะคะ เป็นอิ่มจะวงเล็บว่าโปรดใช้วิจารณญาณและ ให้มองเป็นว่าการเสนอแนวคิดทางปรัชญาตลอดนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องประสบ กับประสบการณ์ส่วนตัวเป็นปัจจตังก่อนดังนั้นคุณอย่าไปเชื่ออะไรใครง่ายๆเพราะอิ่มเนี่ย จะเป็นคนไม่ได้มาเรียกเก็บเงินในการโค้ชหรือให้ความรู้ทางด้านปรัชญาศาสนานะคะแต่โค้ชให้เขาฟรีแล้วก็พูดถึงเรื่องมิติที่5หรือการตื่นรู้ Awakening มนุษย์ต่างดาวเทวดาเนี่ย ก็พูดก็คือโค้ชให้ฟรีถ้าใครจะไปเห็นอิ่มในพูดในไลน์ส่วนตัวซึ่งเขาก็เห็นกันหลายคนแล้วก็บางอันอิ่มก็ไปลง IG นะคะแล้วก็ Facebook Fanpage อิ่มซึ่งทำเขียนเกี่ยวกับปรัชญาและศาสนาเนี่ยมา10กว่าปีเนี่ยค่ะ เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการโคชชิ่งก็คือเป็นครูให้นะคะให้ความรู้เป็นวิทยาทานฟรีโดยไม่เรียกเก็บเงินนะคะแต่ตอนนี้มันจะมีอยู่หลายคนเขาทำเป็นคอร์สขายทำเป็นเรียกเก็บเงินดังนั้นให้ทุกคนใช้วิจารณญาณและระมัดระวังให้มากเนื่องจากว่าคนที่แม่นยำในเรื่องข้อมูลมันมีอยู่จริงแต่คนที่เป็นมิจฉาชีพและคนที่ข้อมูลมั่วก็มีอยู่นะคะดังนั้นระมัดระวังตรงนี้ แต่อิ่มโคชชิ่งให้ทุกคนฟรีอยู่แล้วนะคะบอกก่อน เข้ามาเรื่องต่อนะคะในจักรวาลไตรภูมินะคะก็จะพูดถึง สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะซึ่งโดยประสบการณ์ส่วนตัวของอิ่มนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นปัจจตังเนี่ยนะคะ ไปบอกให้ทุกคนก็ไม่เข้าใจหรอกเพราะเนื่องจากว่ามันไม่สามารถณปัจจุบันอะเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ของดาวโลกเราเนี่ย มันยังไม่สามารถที่จะให้มนุษย์มากกว่า 70% ประจักษ์ได้ถึงคำว่าสวรรค์นรก มนุษย์ต่างดาวเอเลี่ยนหรือ มีกี่จักรวาลมีกี่ multiverse อะไรเงี้ยคือมันยังไม่ได้ประจักษ์ขนาดนั้นแต่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ในเชิงควอนตัมมันก็ออกมาแล้วนะคะ ทีเนี้ยโดยปัจจตังหรือเรื่องส่วนตัวที่อิ่มพบประสบการณ์เองเนี่ยเกี่ยวกับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยอิ่มก็เคยเล่ามาแล้วว่า 9D หรือ Dimension 9 หรือ มิติในความหมายนี้คือมิติ ที่ไม่ใช่เมทริกซ์นะคะแต่เป็นมิติเชิง สวรรค์นรก หรือนิพพานเนี่ย อิ่ม ไอจิตอิ่มดั้งเดิมเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่ที่มิติที่9นะคะ มิติที่9อ่ะคือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ แล้วสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยก็มีเนี่ยพระเจดีย์ จุฬามณีอยู่นะคะตรงนั้นเพื่อที่จะเก็บ พระเขี้ยวแก้วและพระเกศก็คือฟันและ ผมของพระพุทธเจ้าวงเล็บเจ้าชายสิทธัตถะนะคะต้องวงเล็บเพราะพระพุทธเจ้ามีมากมายมหาศาลนะคะในจักรวาลเรานะคะ ทีเนี้ยเมื่อตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น ปลายปีที่แล้วอิ่มก็เล่าไปแล้วว่าอิ่มเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตอิ่มนะคะ แล้วมันปรากฏว่ามันตรงกับข้อมูลของ การขึ้นสู่มิติที่5ก็คือข้อมูลของจิตจักรวาลก็คือมันจะเกิด Dark Night of the Soul นะคะก็คือ แปลเป็นไทยคือค่ำคืนอันมืดมิดนะคะ อาการพวกนี้มันจะไม่เชิงว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าเลยแต่มันมีความคล้ายนะคะโดยที่เราก็เป็นโรคซึมเศร้า มาตลอดอยู่แล้ว จากข้อมูลก็คือคนที่เป็นโรคซึมเศร้าซึ่งไม่ใช่เราไม่ได้บอกว่าทุกคนนะคะ บางคนนะคะซึ่งเป็นลักษณะการลงมาเกิดในการอวตารหรือแบ่งพลังงานลงมาเกิดหมายความว่าตอนนี้ ตัวเราจริงๆดั้งเดิมจิตเราดั้งเดิมยังอยู่บนสวรรค์อยู่แต่เนี่ย ลงมาเพื่อที่จะทำหน้าที่หรือภารกิจช่วยให้โลกขึ้นสู่มิติที่5นะคะเพราะมันต้องอาศัยพลังงานของพวกที่อยู่เป็นเทวดานะคะ angel เนี่ยนะคะก็คือเอเลี่ยนตัวเดียวกันเลยค่ะเอเลี่ยนหรือมนุษย์ต่างดาวกับเทวดา angel อันเดียวกันเลยแล้วแต่ว่าอยู่ในสวรรค์ชั้นไหนนะคะ สวรรค์ในที่นี้ก็คือ dimension นรกก็มี <laughs> dimension เหมือนกันเพราะว่า ก็จะเป็นมิติที่ต่ำนะคะแต่ว่านรกเขาก็จะมี matrix แยกออกไปอีกสวรรค์นะคะถ้าจากมิติที่9นะคะลงมานะคะเขาก็จะมี matrix ต่างๆเนื่องจากว่าตั้งแต่มิติที่9นะคะหรือ dimension 9เนี่ยนะคะ 9D เนี่ย เขาเป็นผู้สร้างเมทริกซ์นะคะ แต่ถ้าขึ้น ไปสูงกว่านั้นก็ จะไม่ได้เป็นลักษณะสามารถเขาก็จะไม่ได้มายุ่งกับเรื่องการสร้างมิติต่างๆแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นที่อิ่มเคยเล่าว่าใครไปเจอเมืองลับแลเมืองบังบดป่าหิมพานต์หรือว่าทะลุไปยังอะไรที่ต่างๆหรืออย่างพระเกจิเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าท่านสามารถที่จะไปอยู่อีกมิติหนึ่งได้อย่างเร็วอะไรเงี้ยก็คือเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าเมทริกซ์นะคะ เมทริกซ์ก็คือมิติในที่นี้แต่ทีเนี้ยภาษาไทยเราใช้คำว่ามิติกับ dimension ด้วยใช้คำว่ามิติกับเมทริกซ์ด้วยทำให้คนไทยสับสนนะคะแต่เราค่อยๆเรียนรู้ไป ดังนั้นอิ่มจะอธิบายว่าสวรรค์ นรกหรือ โลกมนุษย์หรือภพภูมิอบายภูมิสัตว์เดรัจฉานภพภูมิสวรรค์ภพภูมิขึ้นสู่พรหมอรูปพรหมหรือนิพพานอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า dimension นะคะ เป็นมิติในลักษณะของคำว่า dimension ส่วนอย่างเช่นเนี่ยโลกเราเนี่ยนะคะก็จะมีมิติต่างๆทับซ้อนใช่ไหมอาจจะแบบว่าบางคนไปเจอเมืองบางบทไปเจอเมืองลับแลไปเจอป่าหิมพานต์หรือไปทะลุใต้ดินไปทะลุ阿拉斯ก้า <laughs> หรือไปอันนี้เขาเรียกเมทริกซ์ค่ะ มันจะมีการสร้างเป็นลักษณะคล้ายๆกับโปรแกรมนะคะให้เรามองเหมือนกับว่าถ้าเราเป็นโปรแกรมเมอร์หรือคนเขียนเกมแล้วเราก็สร้างเกมขึ้นมาเช่นกันค่ะลักษณะนั้นเลยแต่เพียงแต่ว่า มันเป็นลักษณะของเมทริกซ์ก็คือเราจับต้องได้ในลักษณะ3มิตินะคะแต่ เวลาเราเล่นเกมตอนนี้ถ้าเรายังไม่ได้แบบใส่เขาเรียกว่า VR ใช่ไหมคะขนาด VR มันก็ยังจับต้องไม่ได้มันเป็นลักษณะคล้ายๆโฮโลแกรมมากกว่านะคะแต่เมทริกซ์มันจับต้องได้เหมือนที่เรากินข้าวได้อะไรทุกอย่างตอนนี้ค่ะอันนี้แหละเขาเรียกว่าเราอยู่ในเมทริกซ์นะคะก็คือในทางพุทธก็เรียกว่ามายานั่นเองนะคะก็คือมันไม่ใช่ความจริงแท้นะคะ ก็เข้าเรื่องต่อนะคะ จากนั้นนะคะปลายปีที่แล้วอิ่มก็เจอนะคะสิ่งที่มันตรงกับ การก่อนการตื่นของ Starseed นะคะ Starseed เนี่ยมันเป็นศัพท์ภาษาสมัยใหม่นะคะ เป็น เมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวเขาให้เรามองภาพง่ายๆเหมือนกับว่าเอเลี่ยนหรือมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเปล่งพลังงานลงมาเกิด แต่จริงๆแล้วเมื่อเทียบกับศาสนาโลกเก่าหรือทางพุทธเราก็มองง่ายๆก็คือเทวดาแบ่งพลังงานลงมาเกิดโดยไม่ใช่เป็นการจุติตายค่ะ Starseed ไม่ใช่การจุติตายนะคะเราต้องมองว่าอย่างศาสนาเราสอนก็จะเห็นชัดเจนว่าเขาจะบอกว่าบางคนเป็นเทวดาหมดบุญแล้วก็ลงมาเกิดไอ้พวกหมดบุญเนี่ยเขาเรียกว่าจุติตายนะคะก็คือไม่เหลือพลังงานที่จะอยู่ใน dimension สูงๆคืออยู่บนสวรรค์แล้ว ก็ต้องมาเกิดตามแรงแห่งกรรมนะคะอาจจะอยู่ดาวโลกหรือดาวดวงไหนๆก็ตามที่ยังอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมนะคะซึ่งยังมีกฎแห่งกรรมอยู่นั่นเองคือยังเป็นมิติที่3หรือ4อยู่นะคะยังอยู่ภายใต้กฎภาษาอังกฤษหรือ ฟิสิกส์เรียกว่า space and time นั่นเองนะคะ แต่อันเนี้ยอิ่มพูดแบบด้นสดแต่อิ่มอัดเป็นคลิปนะคะ ดังนั้นบางทีมันมีอะไรที่อิ่มพูดไปย้อนกลับไปย้อนกลับไปกลับมาบ้างก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะคะ แล้วอิ่มก็เกิดการเห็นนะคะในสิ่งที่คนอื่น ที่ไม่ได้เป็นเหมือนอิ่ม ก็จะไม่เห็นนะคะ ซึ่งมันเป็นสัญญาณก่อนที่อิ่มจะตื่นรู้ในระดับว่าเราคือเทวดาแบ่งพลังงานอวตารลงมาทำหน้าที่นะคะอันนี้คือภาษาไทยบ้านเรานะคะแต่ถ้าเป็นภาษาศัพท์สมัยใหม่หรือภาษาที่ฝรั่งเข้าใจง่ายในจิตจักรวาลก็คือ เราเป็นเอเลี่ยนหรือมนุษย์ต่างดาวที่แบ่งพลังงานลงมาทำหน้าที่ทำภารกิจนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะอิ่มก็ยังไม่ได้ชัวร์ว่าสิ่งที่เราเห็นคืออะไรแต่ว่า พอเราเริ่มมีการ awakening หรือตื่นรู้ในระดับจิตจักรวาลแล้วเนี่ย ข้อมูลจาก อวตารของเราก็คือตัวเทวดาของเราที่ยังอยู่บนสวรรค์จะถูกส่งเข้ามาค่ะ และ ทั้งจักรวาลด้วยค่ะ ในส่วนของจักรวาลก็จะรันข้อมูลมาให้เราแล้วเราก็จะเห็นสิ่งต่างๆที่คนทั่วไปมองไม่เห็น แล้วเราก็จะเริ่มมีความรู้ในสิ่งที่ เป็นความรู้ในสภาวธรรมที่คนมนุษย์ทั่วไป ไม่เข้าใจไม่เห็นนะคะ เนี่ยค่ะจากนั้นมาประมาณเดือนมกราคม ซึ่งตอนนั้นอิ่มก็ยังไม่ได้แบบรู้ว่าอิ่มคือ Star Seed หรือ อวตารของเทวดาเนี่ยนะคะ อิ่มก็เนี่ยค่ะ ไปได้พระองค์นี้มานะคะ แล้วตอนนั้นก็ยังไม่รู้ไม่ทราบ ว่ามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร จนกระทั่งเมื่อต่อมาประมาณน่าจะประมาณเดือนมีนาคมซึ่งเริ่มจะมีการ awakening มากขึ้นนะคะก็คือข้อมูลตื่นรู้เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถึงได้รู้ว่าตัวเองอะ ตอนเนี้ยตัวเองก็ยังนั่งเฝ้าอยู่บนดาวดึงส์ก็ทำหน้าที่นั่งเฝ้าพระเจดีย์จุฬามณีอยู่ เขาเลยมามีสัญญาณให้เราก่อนนะคะ แล้วก็มันมีสัญญาณมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเกี่ยวกับดาวอาร์คทูรัสแล้วก็ กลุ่ม มนุษย์ต่างดาวเอเลี่ยนที่เป็นเผ่าอาร์คทูเรียนนะคะ อาร์คทูรัสก็คือดาวดวงแก้วนั่นเองนะคะ ดาวดวงแก้วก็คือเป็นที่ สถิตของนะคะพระเจดีย์มหาจุฬามณีนะคะซึ่งข้อมูลมันรันมาแล้วมันก็เป็นข้อมูลที่ ยืนยันว่ามันตรงกันมันก็เลยทำให้อิ่มรู้ว่าอิ่มคือใครมาจากไหนนะคะซึ่งตอนนี้ตัวอิ่มเองก็ยังทำหน้าที่นะคะอยู่บนสวรรค์ และอยู่ในนรกด้วยเพราะว่ามีสามจิตนะคะทำหน้าที่หลายอย่างในเวลาเดียวกัน เป็น พูดในภาษาฟิสิกส์ควอนตัมคือ การอวตารของอิ่มเป็น quantum superposition จิตอิ่มทำหน้าที่หลายอย่างในจักรวาลนี้นะคะเพราะว่าพลังงานจิตอิ่มมันมหาศาลนะคะที่อิ่มเคยเล่าให้ฟังในส่วนของการ awakening มานะคะ ใครที่สนใจตรงนี้ก็ไปดูเรื่องของ awakening ก็ได้เพราะว่า ยุคเนี้ยมันเป็นยุคเปิดเผยความจริงนะคะ เนื่องจากโลกเรา กำลังเป็นกลียุค เพราะเขาต้องการล้างโลกให้เข้าไปสู่โลกใหม่ มันต้องล้างของเก่า สิ่งที่เป็นของเก่าเป็นพลังงานเก่าลบๆเนี่ยทิ้งเพื่อเข้าไปสู่ การที่มนุษย์โลกจะกลายเป็นเทวดานะคะ คุณต้องฟังว่าตอนเนี้ยถ้าคุณเข้าไปสู่มิติที่5นะคะ พัฒนาระดับจิตใจจิตวิญญาณคุณจะกลายเป็นเทวดา ในร่างของกายของมนุษย์นะคะคุณจะเป็นเทวดาแล้วดาวโลกจะเป็นสวรรค์ อันนี้คือมันเป็นภารกิจในระดับจักรวาลนะคะ คือจิตจักรวาลมันเป็นแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าดาวเรากำลังวิวัฒนาการขึ้นสู่ระดับนั้น ให้มองว่าทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยตอนนี้มันคือโปรแกรมค่ะ เราเป็นตัวโปรแกรมตัวหนึ่งเป็นแค่ตัวละครนะคะ เราไม่ใช่ความจริงแท้ค่ะ จากนั้นมา ข้อมูลต่างๆก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วอิ่มก็เลย มีหลายอย่างที่มันช่วย confirm ยืนยันก็คือ 1 เขาเรียกว่า higher self หรือ จิตอิ่มที่เป็นเทวดาที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยจะให้ข้อมูลเราลงมาทั้งสองจิตนั้น แล้วก็มีอีก ข้อมูลหนึ่งเป็นระดับปรมัตถ์นะคะ ก็คือข้อมูลระดับนิพพาน แล้วก็มีข้อมูลอันนี้เป็นอีกจิตหนึ่ง แต่อิ่มจะไม่พูดนะคะ ว่าจิตอะไร คนเขาไปดูกันรู้แล้วว่าอิ่มคือใคร แต่อิ่มจะไม่พูดใน YouTube เพราะเป็นสาธารณะ มันจะเกิดดราม่านะคะ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจในเรื่องการแบ่งพลังงาน เขาก็จะดราม่านะคะ ทีเนี้ย ก็จะมีข้อมูลจากจักรวาลอีกนะคะ ไอการที่ตัวตนที่สูงกว่าเรานะคะ จิตที่สูงกว่าเราที่อวตารแบ่งพลังงานลงมา เขาเรียกภาษาอังกฤษว่า higher self นะคะ ดังนั้นอิ่มจะทับศัพท์ง่ายๆก็คือ higher self เลยละกันนะคะ อิ่มมี higher self ก็คือ 3 จิตนะคะ อันนี้ยืนยันการันตีได้นะคะ ทั้งวันเดือนปีเกิดของอิ่มนะคะ และ ขวัญก็คือ ไอขวัญบนหัวเราอะค่ะนะคุณใครที่ไม่เข้าใจตรงนี้ค้น Google ก็ได้นะ ขวัญก็คือที่เป็นวงๆในหัวเราจะบอกว่าเรามีกี่จิตที่เป็นจิตระดับสูงอะค่ะ นั่นแหละค่ะ อิ่มมีมา2จิตแต่กำเนิดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอิ่มก็มีอีกจิตหนึ่งซึ่งเขาเป็นหยินหยางแท้นะคะ เป็นระดับปรมัตถ์นะคะ หรือระดับนิพพานก็อยู่ แต่ว่า มันคือการแบ่งพลังงาน คุณต้องเข้าใจว่าแบ่งพลังงานมันแบ่งมากระจึ้งหนึ่งมันไม่ใช่ว่าเป็นพลังงานสูงสุดนะคะ เพราะว่าถ้าพลังงานสูงสุดอ่ะ มันไม่สามารถที่จะมาทำหน้าที่ ในตัวร่างมนุษย์ได้ เพราะร่างมนุษย์มันกระจิตริดอะค่ะ มันเล็กมาก มันกระจิตริดมากเลย การแบ่งพลังงานก็มาแบบกระจิตกระจิต เดียวแบบคุณจินตนาการไม่ออกหรอกว่ามันกระจิตหนึ่งขนาดไหนอะ ก็คือคิดง่ายๆก็คือว่า อิ่มมี3จิตนะคะ แล้วข้อมูลมันจะมาจาก3จิตของเรานะคะ การความรู้ต่างๆ ความรู้ใน สัจจะเนี่ยค่ะคือรู้ในระดับความจริงแท้เนี่ยจะมาจาก3จิตนี้และ จักรวาลอีกต่างหากนะคะถ้าใครที่มีการ awakening แล้วนะคะนอกจากเขาจะได้ข้อมูลจาก higher self แล้วรู้ภารกิจตัวเองแล้วนะคะหน้าที่ตัวเองลงมาทำอะไรที่โลกเขาจะได้ข้อมูลจากจักรวาลอีกนะคะไม่ใช่ว่าได้มาจาก higher self อย่างเดียว ทีนี้ทำไมถึงได้ข้อมูลแบบนี้เพื่อ มันมีเหตุผลนะคะข้อที่1ก็คือเพื่อจะยืนยันกันนะคะว่าข้อมูลของเราเนี่ยมันจริงมันถูกต้องไม่ใช่ว่าเรามโนคิดไปเองนะคะดังนั้น ข้อมูลจาก higher self เขาก็จะยืนยันให้เราหนึ่งแล้วจักรวาลก็มายืนยันให้เราอีกนะคะ ข้อที่2ก็คือ มันเหมือนลักษณะการ ช่วยกันทำงานนะคะเพราะว่าการ Shift to 5D หรือการเลื่อนสู่มิติที่5เนี่ยมันเป็นเรื่องระดับจักรวาลเลยค่ะ แต่สำหรับใครที่ฟังให้ฟังเป็นใช้วิจารณญาณนะคะเนื่องจากตอนนี้มันยังไม่ได้ถึงเวลาประจักษ์ ต่อสายตาชาวโลกเกิน 70% ในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและต้องระวัง 18 มงกุฎที่ไปเรียกเก็บเงินกับเรื่องพวกนี้นะคะ นี่แหละค่ะอิมก็เลยเล่าให้ฟังคลิปก็จะยาวหน่อยนะคะ ดังนั้นก็จะให้ดูก่อนว่าเนี่ยแหละค่ะใครที่ อยากรู้ว่าตัวเองได้ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะพิมพ์แหวกม่านพระจุฬามณีเนี่ยนะคะหลวงปู่หินวัดระฆังซึ่งเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่นาคแล้วพระองค์นี้นะคะก็จะมีเนื้อมวลสารของพระสมเด็จวัดระฆังกรุเก่านะคะผสมอยู่ด้วยนะคะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อิ่มก็เลยเล่าเรื่องไปด้วยนะคะเพราะว่าองค์นี้อิ่มเก็บไว้ใช้นะคะ จะเห็นว่านะคะพระนะคะองค์พระก็จะมีความสูงกว่าเหรียญ10 บาทไปเล็กน้อยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาพระอื่นๆนะคะก็ดูได้นะคะ คลิปอื่นๆนะคะอิ่มก็ลดให้พิเศษอยู่แล้วนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว อิ่มยอมรับตามตรงนะคะว่าการอาชีพในการทำมาหากินเนี่ยมันเหมือนกับว่า อิ่มก็คือเหมือนกับว่าให้มันรอดไปในทางโลกนะคะตอนนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้เรารู้ตั้งเพราะว่าอิ่มจะบอกว่าทุกคนที่มีการตื่นรู้ awakening แล้วพอรู้ระดับ ภารกิจหรือหน้าที่ตัวเองมาทำอะไรในโลกมนุษย์ใบนี้แล้วอ่ะ มันจะคนที่มันต้องมาทำภารกิจที่เกี่ยวกับสภาวะธรรมเนี่ยมันก็จะ รู้สึกว่า อยากจะหมกมุ่นอยู่กับ งานใหญ่ที่เป็นงานของเราจริงๆก็คืองานลงมาทำภารกิจมากกว่านะคะ ก็อิ่มหวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้คนที่มาฟังได้รับการตื่นรู้ด้วยนะคะ Awakening นะคะก็คือตื่นรู้ถ้าใครไปได้ยินคำนี้นะคะ Awakening Higher Self จิตจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ของพวกนี้ก็ยังจะเป็นของที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะคะ ใครที่อยากจะเข้าถึงสภาวะธรรมจริงๆซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาใดๆก็ให้ดูจิตดูความคิดตัวเองนะคะ ทีเนี้ยฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ก็โดยเฉพาะชาวพุทธเรานะคะ หลักธรรมคำสอนที่หาง่ายมากฟรีๆใน YouTube นะคะ แต่เวลาเราดูนะคะ เราก็ต้องใช้วิจารณญาณเนื่องจาก 1 การสอนอาจจะไม่ตรงจริตกับเรา เนื่องจากขนาดกรรมฐานเขายังมี 40 กองอย่างต่ำแล้วนะคะ จริตไหนตรงกับเราก็อีกเรื่องนึงนะคะ ข้อที่2นะคะ บางข้อมูลมันก็อาจจะเป็นข้อมูลเท็จ ดังนั้นคุณต้องรู้ได้ด้วยจิตด้วยสภาวะธรรมของคุณเองนะคะ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วพวกเราทุกคนน่ะจะมี กายธรรมอยู่ลึกขั้นสุดในตัวนะคะ ในจิตของเราแต่เราต้องฝึกเอามันออกมาใช้ให้ได้นะคะ ใครที่สนใจก็ ไปดูได้นะคะ คนที่เขาสอนเกี่ยวกับหรือพระ เกจิหรือพระสงฆ์ท่านใดที่ท่านสอนธรรมะ สอนเกี่ยวกับศาสนาพุทธเรานะคะ ก็ไปศึกษาตรงนั้นได้ มีคลิปฟรีเยอะแยะ แต่อย่างไรก็ต้องใช้วิจารณญาณในการเลือกนะคะ เนื่องจากบางข้อมูลมันก็เป็นเท็จ และบางข้อมูลก็ไม่ตรงจริตเรา ไม่เหมาะสมกับการที่เราจะเอาไปใช้งานค่ะ ก็ ถึงแก่เวลานะคะ ซึ่งเป็นคลิปที่ยาวมาก ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิมค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ